สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็น random นะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะหัวข้อคือ เขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ คนคนนี้ นะคะ เขาต้องการอะไร ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ ก็ รักษาสุขภาพด้วยเนาะ เดี๋ยวฝนตกแดดออก เดี๋ยวฝุ่น เดี๋ยวอะไรมานะคะ คนคนนี้เขาต้องการอะไรจากคุณนะ นะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อ ได้เลยนะคะ ทัก IG ก็ได้นะ นะคะ IG จะตอบไวกว่านะทุกคน แต่ว่าถ้าใครมีคอนแทคอย่างอื่นแล้วก็ ทักอันนั้นได้เลยนะคะ อ่ะ เขาต้องการอะไรจากคุณ พูดเยอะจนลืม นะคะ ก็ขอบคุณคนที่ คอยสนับสนุนช่องของแนมมาโดยตลอดด้วยนะ คนที่เพิ่งมาใหม่เพิ่งมาดูเพิ่งอะไรเงี้ยก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เป็นกำลังใจแล้วก็ น่ารักน่ารักอยู่ด้วยกันแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แนมทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง ก็อย่าโกรธกันนะคะเนาะ เอา มันไม่เต็มจอซะงั้น ถ้างั้นเดี๋ยวนะ เลื่อนหน่อยได้ไหม อุ๊ย อันนี้ก็ไกลไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวขออ่านบรรทัดบนก่อน หรือเลื่อนได้ แล้วค่อยอ่านไอ้นี่ให้ทีหลัง ได้ไหมนะ ได้แหละ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากับการเลื่อนไพ่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวอ่านบรรทัดบนให้ก่อนละกันนะคะเนาะ มองว่าคนคนนี้ต้องการอะไรจากคุณ คือจริงๆคนคนนี้อยากที่จะใกล้ชิดคุณนะคะ อยากอยู่ใกล้ๆ อยากได้รับความสนใจ อยากได้รับการแบบ ดูแลจากคุณอะไรจากคุณนะ โอ้ แล้วคนคนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าอยากเหมือนอยากสนิทกับคุณมากขึ้น หรืออยากเรียนรู้ อยากทำความรู้จักเกี่ยวกับคุณมากขึ้น อะไรมากขึ้นเนาะ ไม่ได้เกี่ยวนะว่าแบบ เอ้ย จะคบกันมานานแค่ไหน รู้จักกันมานานแค่ไหน แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ยังอยากที่จะแบบ รู้จักหรือเรียนรู้เกี่ยวกับคุณนะ เขาอาจจะรู้สึกว่า เขายังรู้จักคุณไม่ดีพอ อะไรประมาณนั้นก็ได้นะ ก็เลยเป็นอารมณ์แบบ อยากที่จะเรียนรู้คุณมากกว่านี้อีก อะไรกว่านี้นะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่า คุณเป็นยังไง อะไรยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้มีการแบบแอบกลัวด้วยนะ แอบไม่ไว้ใจ กลัวว่าเอ้ยคุณน่ะ มาแบบจริงใจกับเขาหรือเปล่านะ อะไรหรือเปล่านะ คือมีอารมณ์แบบไม่ไว้ใจหรือว่ากลัวว่าคุณจะไปมีคนอื่นได้นะ เป็นได้สองกรณีนะคะ อีกกรณีแบบกรณีคนที่แบบเพิ่งคุยกันก็อาจจะแบบ ไม่ไว้ใจคุณว่าเออคุณรู้สึกยังไงกับเขากันแน่ นะคะ ก็เลยอาจจะแบบ วางแผนว่า เอ๊ะไม่ใช่เนาะ มีการแบบอยากให้คุณแบบแสดงออกอะไรที่มันชัดเจน หรือว่ามีการเข้าหาเขาอะไรเข้าหาเขาอะไรประมาณนี้มากขึ้น เพื่อทำให้เขามั่นใจว่า เอ้ย คุณนะรู้สึกดีกับเขาจริงๆนะ คุณชอบเขาจริงๆ คุณแบบตั้งใจจริงๆในความสัมพันธ์เนี้ย คุณไม่ได้ต้องการคนอื่นนะ ต่อให้มีคนอื่นมากมายเนาะ คุณก็ยังแบบ อยากจะอยู่กับเขาอะไรกับเขานะคะเนาะ แล้วเขาอยากให้คุณนะแสดงออกว่าเออจริงๆแล้ว คุณมี passion หรือมีความมุ่งมั่นในการที่เอออยากจะไปด้วยกันในความสัมพันธ์นี้กับเขา เพราะตอนนี้เขาอาจจะไม่แน่ใจเลยว่า คุณน่ะรู้สึกยังไงกันแน่ คุณต้องการยังไงกันแน่ในความสัมพันธ์นี้เนาะ แต่ว่าตัวเขาเองอ่ะก็ไม่ได้แบบอยากจะรีบร้อนนะ หรือว่าเอ้ยไม่ได้อยากจะมาแบบ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดโดยการแบบอุ๊ยต้องแบบทำนู่นทำนี่ให้เขาเยอะแยะมากมาย ก็ ไปกันอย่างชิวๆนี่แหละ อะไรนี่แหละ แต่เขาอยากให้คุณเข้าหาเขาแบบจริงใจกับเขาอะ จริงใจจริงๆอะไรจริงๆ เพราะคนคนนี้กลัวอกหักนะ กลัวเสียใจ กลัวแบบเป็นรักสามเศร้ายังไงไม่รู้ กลัวว่าคุณจะมีคนอื่นน่ะ หรือว่าเขาอาจจะแอบคิดว่า ไม่มั่นใจไหมว่าคุณแบบไปชอบคนอื่นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า มีค่ะความไม่มั่นใจเนาะ แต่ถ้าสมมติคุณทำให้เขามั่นใจได้นะ คือเขาก็จะแบบมาจริงจัง ชัดเจนกับคุณเช่นกัน อะไรเช่นกันนะคะ คนคนนี้จริงๆเขาสนใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะใคร่รู้เกี่ยวกับคุณมากๆเลย คืออยากรู้เกี่ยวกับคุณมากๆอะไรมากๆ เพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณแสดงออกหรือแบบคุยกับเขาอะไรกับเขาทำความรู้จักกับเขาเยอะขึ้นอะไรขึ้นนะคะ เขารู้สึกว่าอยากให้คุณแบบเข้าหาเขา มากกว่านี้ด้วยนะ เออไม่รู้ทำไมอ่ะ แต่ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบหุย โหต้องแบบว่ากระโจนเข้าหากันอะไรอย่างนั้นนะ แต่ก็อยากให้เข้าหามากกว่านี้ละกัน นะคะ อยากให้คุณแสดงอะไรที่มันชัดเจนให้เขารับรู้มากกว่านี้ละกันเนาะ ตอนนี้ไม่มั่นใจเลยว่าเออแบบเฮ้ยจะยังไง คุณต้องการอะไร คุณจะเอายังไงกันแน่เนาะ อะไรไงอีก ต้องการอะไรจากคุณอีกคนคนนี้ โอ้เขารู้สึกว่า อยากให้คุณอะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีค่าสักนิดนึง ตอนนี้เขาไม่แน่ใจเลยว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเขาหรือเปล่า มีความแบบไม่มั่นใจในตัวเองอะเนาะ คิดเยอะคิดมากเพราะว่าคนละเขาอาจจะมีความแตกต่างกันไหมจนเขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะดีพอสำหรับคุณหรือเปล่าเนาะ นี่ แล้วเขาอะรู้สึกว่าคุณสวยคุณหล่อมากเลยนะจริงๆแล้วว่า เขาก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าตัวเขาเองดูเป็นยังไงในสายตาคุณ หล่อไหม สวยไหม อะไรประมาณเนี้ยนะคะ นี่ เขารู้สึกว่าอยากให้คุณน่ะเหมือนแบบสนิทกับเขามากขึ้นกว่านี้ ทำไมรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยสนิทกับเขาไม่รู้หรือยังไงก็ไม่รู้นะ แต่เขารู้อาจหรือไม่เขาอาจจะเห็นว่าคุณไปสนิทกับคนอื่นจนแบบ ช่วยสนิทกับฉันแบบนั้นแบบที่สนิทกับคนอื่นด้วยสิ อะไรประมาณเนี้ย นี่แต่เขามองว่าคุณนะช่างสวยดูดีหล่อแล้วก็แบบ ดูดีมากๆดูดีแบบ ดูดีทุกอย่างอะสำหรับเขาอะ ดีดีอะเป็นอะไรที่ดีดีต้องใช้คำนี้นะโคตรจะดีอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยตอนเนี้ยกลัวเจ็บกลัวเสียใจกลัวอกหักจริงๆด้วยนะ กลัวจังเลยว่าถ้าให้ใจคุณไปเยอะแล้วแบบเกิดไม่เป็นอย่างที่ตัวเองคิดนะตัวเองจะต้องเศร้า นะคะตัวเองจะต้องอกหัก นี่แล้วก็อยากให้คุณพูดอะไรหรือแสดงคือเขารู้สึกว่าแบบอยากให้คุณพูดอะหรือแสดงออกตรงๆกับเขาบ้างอะคือเขารู้สึกว่าคุณทำอะไรคลุมเครือหรือว่าตัวเขาเองก็คือแบบ เหมือนอาจจะมี energy ที่อารมณ์ประมาณว่าสับสนไม่มั่นใจเรื่องเกี่ยวกับคุณเยอะอะไรเยอะนะคะแต่จริงๆอะก็เหมือนแบบคืออยากแสดงออกแล้วล่ะความรู้สึกที่เขามีอะ มันล้นแล้วล่ะจนแบบอยากจะทะลักอยากจะแสดงออกมาแต่แค่แบบ ไม่แน่ใจว่าจะแสดงออกดีไหม เพราะกลัวว่าแสดงออกไปแล้วคุณไม่คิดแบบเดียวกันแล้วก็จะแปลกเนาะคนคนนี้ เขาเก็บไปฝันถึงคุณด้วยนะ เก็บไปฝันถึงคิดถึงคุณอะไรถึงคุณ คุณเป็นเหมือนคนที่เขารู้สึกว่าเป็นคนในฝันเลยอะนะคะ แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยมาแบบ ยอมเขา เขาดูเหมือนว่าคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครเนาะก็อยากให้คุณมายอมเขาอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยตอนเนี้ยเขาอยากจะดูทิศทางลม <laughs> ว่ามันจะไปทางไหนจะทางบวกหรือทางลบคุณจะดีกับเขาหรือไม่ดีกับเขาหรือยังไงเนาะอยากดูทิศทางลม นะคะ นี่แต่ตัวเขาเองมีความเป็นเด็กๆนะมีความไม่มั่นใจในตัวเองเยอะมากเลยสูงมากเลยก็เลยรู้สึกแบบไม่รู้จะทำยังไงอาจจะเป็นการเข้าหาคุณแบบเด็กๆก่อนหรือแบบ ทำแบบ ชิลๆทำแบบน่ารักน่ารักไปก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่จริงๆอะในหัวนี่มีแบบการคิด วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของคุณเยอะมากอะไรเยอะมากแต่แค่แบบยังไม่ได้แสดงออกมานะคะแต่คิดเยอะนะวางแผนไว้เยอะเลยแหละ แต่ไม่ได้พูดอะไม่ได้แสดงออกเพราะว่าความไม่มั่นใจของเขาเนี่ยแหละนะ เรามาดูข้อความจากเขากันสิ นะคะข้อความจากเขา ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณโปรดอยู่เคียงข้างฉันนะที่รักอ่ะ ก็อยากทำทุกอย่างเพื่อคุณ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณอยู่กับเขานะ คุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตฉัน โอ้โห คุณก็สำคัญกับเขาแหละนะคะสำคัญมากแล้วกันอะ เนาะสำคัญที่สุดเลยหรือ นะ อ่ะแล้วยังไงอีก ฉันยังไม่พร้อมจะคุยกับคุณอะแต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดตรงๆนั่นเองมองว่าการไม่คุยนี้ไม่ใช่แบบว่าโกรธหรืออะไรหรอกนะ แต่ไม่กล้าพูดตรงๆออกมา ที่รักได้โปรดปลดปล่อยฉันจากความเจ็บปวด เขาเองตอนนี้อาจจะมีความเจ็บปวด เกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่ อาจจะไม่ใช่จากคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นจากคนอื่นความรักเก่าๆ ก็รู้สึกว่าอยากให้คุณนะเข้ามาเป็นคนที่แบบ ช่วยทำลายความเจ็บปวดนี้มามอบความรู้สึกดีๆให้กับเขาหรือว่าไม่ทำให้เขาเจ็บปวดอีกนะคะ ฉันอยากเป็นแฟนคุณไอ้ยะเนี่ยอยากเป็นแฟนเธออ่ะ ยังไงล่ะเนี่ย นะคะอยากเป็นแฟนคุณนะคนคนนี้ ฉันเชื่อว่ารักแท้ยืนหยัดต่ออุปสรรคเขาก็เชื่อนะว่าถ้าเรารักกันจริงอะไรกันจริงอะไรอะไรก็ผ่านไปได้นะคะ ฉันต้องการเวลาในการเยียวยาจิตใจ ตอนนี้อาจจะต้องการเวลานิดนึงอะไรนิดนึงในการคิด อย่างที่บอกเขาน่าจะเคยเจอความรักที่เจ็บปวดมาก่อนหน้านี้แน่เลย นะคะ ก็เลยอาจจะต้องการเวลาเยียวยาใจหน่อยเนาะ ให้โอกาสฉันได้รักคุณได้ไหมนี่ ก็อยากจะแบบอยากจะชอบคุณแหละอย่างที่บอกความรู้สึกเหมือนอัดแน่นแล้วแหละ อะไรแล้วแหละ แต่ก็ไม่กล้านะคะ ที่จะแบบจะแสดงออกหรือทุ่มใจไปทั้งที่ทั้งเต็มที่เนาะให้เต็มที่อะไรเงี้ย ฉันอยากให้คุณกลับมาแต่ ถ้าชุนโทษนะคะ ฉันอยากให้คุณกลับมา ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ เขารู้สึกว่ากลัวจะสูญเสียคุณไปในกรณีบางคน ถ้ากรณีที่แบบ มีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วแล้วทะเลาะกันก็อยากให้กลับมา ไม่อยากเจ็บปวดแล้วอะไรแล้วยังอยากจะไปต่อคุณอยากเป็นแฟนนะ อยากให้คุณแบบ ไปต่อเขานะคะอ่ะ ฉันรู้สึกโชคดีที่มีคุณอยู่ในชีวิตของฉัน ก็ดีใจนะ แฮปปี้นะ มีความสุขนะที่แบบ เราได้มาเจอกัน ได้มาอยู่ด้วยกันแบบนี้ นะคะ เรามาดูสิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรคุณบ้าง นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ Energy เนี่ยก็ปล่อยไปตามแบบ เขาเรียกอะไรปล่อยไปตามใจต้องการน่ะนะคะ พยายามที่จะสร้างพลังงานดีๆ energy ดีๆ ให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับ เขาที่อยู่กับคุณนะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวก็ balance ได้นะ ตอนนี้มันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างในความสัมพันธ์แหละ หรือมันอาจจะดูสับสนไปบ้าง แต่สุดท้ายเดี๋ยวมันจะ balance ได้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า คุณน่ะอาจจะมีความไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกัน แต่เขาอยากจะบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีอยู่แล้ว คุณเป็นแบบที่คุณเป็นนั่นแหละดีที่สุดแล้วเนาะ มันจะดูแบบว่า คือมันดูเป็นอะไรที่แบบมีเสน่ห์เนี่ย แล้วมันเป็นอะไรที่แบบคนต้องการอยู่แล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวของตัวเองได้เลยเต็มที่นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า เออ ตอนนี้คุณเองก็อาจจะต้อง balance อารมณ์ตัวเองนิดนึงนะคะ ถ้ารู้สึกไม่ดีหรืออะไรแย่ๆเนาะก็ต้องทำให้ตัวเองมีความสุขอะbalance พลังงานดีๆ เข้าไว้อะไรเข้าไว้นะคะ นี่แล้วเขาก็บอกว่าทำไปตามที่ใจอะจะต้องการเลยทำไปตาม passion ตัวเองเนาะสมมุติคุณอยาก action แบบนี้เขาอาจจะ action ไป อะไรไป นะคะ มองว่าเป็นในทางบวกนะ เนาะ action ในทางบวกนะคะ peace เนี่ย ก็ยังไม่ต้องไปคิดอะไรมากในความสัมพันธ์นี้ทำใจให้สงบ สบายนะคะ มองว่าเขาอยากให้แบบคุณค่อยๆใจเย็นกับความสัมพันธ์เนี่ยไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่แต่ว่าสนุกสนานกับมันด้วย มองว่าเขาจะมีการเข้าหาคุณแล้วก็มองว่าก็ให้คุณสนุกสนานกับมันไปอะไรกับมันไป happy ไปมี passion ในการเข้าหากันในการพูดคุยกันนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ นี่มองว่าความสัมพันธ์นี้เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรที่ สวยงามมากกว่าเนี้ยขึ้นได้นะคะ มีการแบบเหมือนแบบพูดเหมือนจะมีการแสดงออกถึงกันและกัน หรือให้กันและกันรับรู้มากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วมองว่ามันจะไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นให้คุณชิลๆไปได้เลย อะไรไปได้เลยทำตามใจตัวเองเรียกร้อง ถ้ารู้สึกอยากจะแสดงออกยังไงกับเขาก็แสดงออกไปนะคะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะนะ อ่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันในchannel นี้ แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย